หน้าปกแบบใหม่แล้วนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้ได้รับโจทย์มาครับ เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวเกี่ยวกับสุนัขอ้วนทำยังไงดีนะครับ ซึ่งหน้าปกเก่าเขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นตัวนี้นะครับ ให้ผมมาแก้ให้นะครับ เป็นปก YouTube คลิป YouTube ใหม่นะครับ จะทำยังไงดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นครับ ผมแนะนำให้ไปที่เว็บ Google ก่อนเลยครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ YouTube เว็บ youtube dot com ไปเลยครับ แล้วก็พิมพ์คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องนะครับ สุนัขอ้วนนะครับ ถ้าคุณทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคุณก็พิมพ์ไปตามนั้นนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ สุนัขอ้วนอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เราก็มองหานะครับ คลิปที่อ่าดูแล้วหน้าปกคลิปมันดึงดูดนะครับ แล้วก็มียอดวิวสูงๆนะครับ อ่าผมสนใจเป็นตัวนี้ครับนะครับ หน้าปกคลิปแบบนี้นะครับที่เราจะทำพิมพ์ใน Google ว่า F R F R E E P I K นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็มาที่อันแรกเลยครับนี่ครับ มันจะอยู่หัวข้อแรกเลย freepik dot com นะครับ เข้าไปครับ พิมพ์คำว่า fat dog นะครับ ของผมจะเป็น fat dog นะครับ ของคุณเป็นทำเกี่ยวกับหัวข้ออะไรก็พิมพ์ไปตามนั้นนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็คัดลอกรูปภาพเลยครับ แล้วมาที่โปรแกรม Photoshop นะครับ วันนี้จะใช้เป็นโปรแกรม Photoshop ในการทำนะครับ กด Ctrl N นะครับ แล้วก็กด Create นะครับ อ่า ก็จะได้เป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ได้เป็นรูปหมานะครับ วางไว้ก่อนครับ แล้วก็กด Ctrl N อีกทีนึงครับ ไปปรับขนาดครับ ทีนี้จะเป็นหน้างานเราจริงๆนะครับ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ความสูงเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็รายละเอียด resolution นะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ไปที่ create เลยนะครับ อ่า มันก็จะได้เป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ที่ Freepik เหมือนเดิมครับ และพิมพ์คำว่า yellow นะครับ wall paper อ่า มันจะขึ้นมาอยู่อันดับแรกเลยครับ คลิกเข้าไปเลย ก็ลองหาดูครับว่าอันไหนที่มันคล้ายๆกับที่เราต้องการหรือ อ่า ผมกลับชอบอันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดก็ได้ครับ หรือจะคลิกขวานะครับ แล้วกดคัดลอกรูปภาพก็ได้ครับ มาที่ตัวงานของเรากด Ctrl V นะครับ โอเค แล้วก็ขยายให้เต็มโดยกดการกด Ctrl T นะครับ แล้วก็ลากที่มุมครับ นี่ ขยายให้เต็มเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ ทีนี้เราได้เวลาเอารูปหมานะครับ มาใส่ในนี้แล้วนะครับ อ่า ไปที่แท็บรูปหมานะครับ ผมก็จะลากเลยครับ ลากข้ามแท็บเลยครับ มาวางไว้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผม นี่ ที่ที่สุนัขนะครับ กดคลิกค้างไว้ครับ ลากครับ แล้วไปข้ามแท็บมาที่แท็บที่เราต้องการแท็บหน้างานเราครับ แล้วกดกดคีย์ลัดที่ W ก็ได้ครับ W หนึ่งทีนะครับ บางคนกด W แล้วมันอาจจะไม่เป็นเครื่องหมายนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ ไปที่ทางแท็บทางซ้ายมือนะครับ คลิกขวาตรงอันที่ หนึ่ง สอง สาม อันที่ สี่ นี้นะครับ คลิกขวาแล้วเลือกไปที่ Magic Wand Tool นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มาคลิกบริเวณสีขาวที่เราไม่ต้องการนะครับ คลิกหนึ่งทีครับ แล้วก็กด delete เลยนะครับมาแล้วก็จะได้รูปหมาอย่างนี้ครับ ไอตัวที่มันเหมือนมดเดินเนี่ยนะครับ เราสามารถกด Ctrl D นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็กด V หนึ่งทีครับ เพื่อให้กลับไปที่เครื่องมือ Move Tool นะครับ เป็นเครื่องมือมาตรฐานของเรานะครับ อ่าเราก็ย้ายมาตรงนี้ครับ แล้วกด Ctrl T นะครับ แล้วก็ลากให้ตัวใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ อ่า เป็นประมาณนี้ครับ กด Enter ครับ นะครับ ทีนี้ก็พิมพ์ที่หน้าว่า อ่า Effect Cartoon นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยครับ เราก็เลือกไปที่ Image เลยนะครับ หรือรูปภาพนะครับ ก็เลือกเลือกเอาเลยครับ เอาแบบไหน พยายามดูตัวที่มันไม่ติดลิขอ่า ไม่มีลายน้ำนะครับ นี้นะครับ กดคลิกขวาครับ คัดลอกรูปภาพเลย ไปที่หน้า Photoshop แล้วครับ กดนะครับ Ctrl V นะครับ อ่า แล้วกด Ctrl T หนึ่งทีครับ ขยายให้เต็มเลยครับ ขยายให้เต็มเลยประมาณนี้นะครับ อ่า ขยายทับไปก่อนครับ ตอนนี้ไม่เป็นไรครับ กด Enter ครับ แล้วก็ใช้วิธีเดิมครับ กดคีย์ลัด W ครับ คลิกไปเลยนะครับ คลิกไปบริเวณด้านว่างๆเนี่ยนะครับ สีขาวแล้วกด delete ครับ นี่มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ทีนี้มันแลจะดูใหญ่ไปหรือดูหนาไปหน่อย เราก็สามารถมาปรับให้มันบางได้นะครับ โดยไปที่ขวามือนี้นะครับ เลือกมาที่ความคมชัดนะครับ opacity ตัวนี้นะครับ ก็คลิกหนึ่งทีแล้วก็ปรับให้มันน้อยลงมาครับ อ่า เป็นประมาณสัก สิบหก ก็ได้ครับ ให้มันเป็นจางๆพอครับ นี่มันก็จะดูเป็นลายที่ smooth นะครับ แล้วก็เข้ากับสี background เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนการใส่ตัวอักษรแล้วครับ สุนัขอ้วนทำยังไงดีนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่เป็นสองบรรทัดแล้วกันนะครับ อ่า กดอันแรกนะครับ คุณสามารถกดคีย์ลัดที่ T ก็ได้ครับ หนึ่งทีครับ มันก็กลายเป็นให้พิมพ์ได้นะครับ คลิกบริเวณที่เราต้องการครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ผมจะพิมพ์ก่อนว่าสุนัขอ้วนนะครับ แล้วก็ไปที่ Move Tool นะครับ โดยไปที่เครื่องมือทางซ้ายสุดบนสุดนะครับ อ่า แล้วกด Ctrl T นะครับ ขยายนะครับ ให้เต็มเลย แล้วก็เอียงนิดหน่อยนะครับ อ่า ขยายเต็มเอียงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูสีของต้นแบบนะครับ ว่าเป็นสีแบบไหนนะครับ เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นสีดำนะครับ โอเค เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ดูว่า เราไม่จำเป็นต้องทำเหมือนต้นแบบทั้งหมดนะครับสองสีเราแค่เอา วางว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเออเราดูแล้วสีไหนมันน่าจะสวยกว่าเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนผมนี่น่าจะเปลี่ยนครับ เดี๋ยวไปที่ ไปที่ทางขวามือนี้ครับคำว่าสุนัขอ้วนที่ผมพิมพ์นะครับ คลิกขวาไปหนึ่งทีครับ เลือกที่ blending options นะครับ อ่ามันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้มันมีกรอบดีกว่าครับ ไปที่ติ๊กตรงคำว่า stroke นี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่ากดโอเคเลยนะครับ นี่สุนัขอ้วนนะครับ สุนัขอ้วนนะครับ แต่ว่ามันอย่างนี้มันก็แลจะทื่อๆไปหน่อยนะครับ เราสามารถกด Ctrl J ได้หนึ่งทีครับ Ctrl J หนึ่งทีคือการ Copy นะครับ สิ่งที่อยู่ใน layer layer นั้นทั้งหมดนะครับ ก็เลื่อนนิดนึงครับ นี่ใช้คีย์บอร์ดเลื่อนก็ได้ครับ ให้มันมีมิตินิดนึงครับ นี่มันจะได้ดูไม่ทื่อเกินไปนะครับ สุนัขอ้วน ทำยังไงดีนะครับ ทีนี้ คำว่าทำมันยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวผมอยากจะเอา แถบ ตัวอ่ามีมีเหมือน background รองอีกทีนะครับ มันจะได้ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับอ่าเดี๋ยวผมใช้เป็น background สีแดงดีกว่าครับ ไปที่เครื่องมือด้านซ้ายมือครับ เลือกมาที่ด้านล่างเลยนะครับ เลือกมาที่เครื่องมือตัวนี้ครับ ที่มันอยู่ด้านบนของที่เป็นรูปมือครับอ่าคลิกขวาหนึ่งทีครับ แล้วก็เลือกมาที่ Rectangle Tool นะครับอ่า แล้วก็ไปเปลี่ยนสีมันก่อนครับ ด้านบนครับ เราต้องการเป็นสีแดงนะครับ ตรงคำว่า fill เนี่ย ตรงสี่เหลี่ยมคำว่า fill คลิกหนึ่งทีครับ แล้วก็ อ่าเลือกเป็นสีแดงเลยนะครับ แล้วก็ กด อ่า ลากครับ ลากที่เราต้องการครับ อ่าลากประมาณนี้นะครับอ่าผมจะลากประมาณนี้อ่ามันก็ได้เป็นกรอบ สีแดงสดๆแบบนี้นะครับ กด enter หนึ่งทีครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ อ่ากลับไปที่ move tool ก่อนนะครับ กลับไปที่ move tool คลิกตรงนี้ก่อนนะครับอ่าแล้วก็ไปคลิกตรงคำว่าสุนัขอ้วนหนึ่งทีครับ แล้วกด Ctrl J ครับ ลากลงมาเลยนะครับ ในกรณีที่มันลากลงมาแล้ว มันยังไอตัว คำที่เราต้องการให้อยู่บนน่ะมันไปอยู่ข้างหลังนะครับ มันก็จะโดนทับแบบนี้ครับ เราไปที่ ด้านขวามือตรงช่องที่เขียนว่า layers นะครับ แล้วเราก็เอาไอตัวสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยลากลงมาหน่อย นี่แล้วกลับไปดูผลลัพธ์ครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าทีนี้เราก็สามารถเอาคำนั้นอยู่ด้านบนแล้ว ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนคำนี้ครับจากสุนัขอ้วนเป็นคำว่าทำยังไงดีครับ ก็ กดที่คีย์บอร์ด T หนึ่งทีครับอ่าแล้วเราก็สามารถคลิกแก้ไขได้แล้วครับ อาจจะลาก ทับไปเลยแล้วก็ พิมพ์ว่าทำยังไง ดีนะครับ นี่มันเลยนิดหน่อยนะครับ ก็มี สอง วิธีครับ เดี๋ยวไปที่เครื่องมือ Move Tool ก่อนนะครับ Move Tool อ่า คือจะทำให้ตัวอักษรเล็กลง หรือจะทำให้ไอ้กรอบข้างหลังมันใหญ่ขึ้นนะครับ ผมเลือกเอาตัวอักษรเล็กลงครับ กด Ctrl T นะครับอ่า นักอ้วนทำยังไงดีกด enter ครับ นี่เราก็จะได้เป็นหน้าปกแบบใหม่แล้วนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เรียบง่ายนะครับ แล้วก็ทำง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็สามารถใช้ Photoshop นะครับทำได้เลยนะครับ ตามที่ผมสอนนะครับ ก็เป็นวิธีที่ไม่ยากครับ หลักการมันก็คือไปดูคลิปที่มียอดวิวเยอะนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะทำนะครับ แล้วก็เลียนแบบรูปแบบสไตล์ของเขานะครับ ว่าเออหน้าปกนี้มันดึงดูดนะครับ ก็นำมาปรับใช้กับการทำปกนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับกันด้วยนะ ไปแล้ว สวัสดีครับ